สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Jugus's World นะครับ ไม่ได้เห็นแบบนี้มานานมากเลย วันนี้เราจะมาสอนเปลี่ยน skin กันนะครับ นี่เปลี่ยนแบบนี้เลย ซึ่งไม่ต้องดาวน์โหลดมาจากแอปอื่นนะครับ น้องครับทำไมต้องไม่ดาวน์โหลดล่ะครับ อ๋อ บอกเลยนะครับ เวลาเราดาวน์โหลดหรือไม่ดาวน์โหลดนะครับ ถ้าสมมุติเราเอามาจากแอปหรือว่าอินเทอร์เน็ตอะครับ คนอื่นจะเห็นเราเป็น skin สตีฟนะครับ ก็คือ เนี่ยแบบผมเนี่ยครับ มีคนสอนมา ถ้าสมมุติคุณเล่น server กับคนอื่น คุณอาจต้องใช้ skin ของฟรีนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนใช้นะครับ คุณก็อาจจะรู้นะ นี่ กดไปที่ edit character นะครับ กดนี่ classic ลองกดไปตรงนี้นะครับ กด get more นะครับ นี่ มันก็จะมี skin skin ที่ล็อกไม่สามารถใช้ได้ อ่า อย่างเช่น skin นี้ก็ใช้ได้นะครับ แบบนี้ก็ใช้ได้ อันที่แบบ อันที่ไม่มีกุญแจล็อกแบบเนี้ยครับ มันก็จะเป็นของฟรี อ่า เดี๋ยวผมจะหาลองหา skin นะครับ นี่ อย่างเช่นเนี่ยหมาป่า แบบนี้ก็มีครับ ซึ่ง มันเป็นแบบ เนี่ยครับ แบบนี้ก็มี อันนี้มันบางอันมันก็ไม่ unlock หมดนะครับ นี่ อันนี้ผู้หญิงก็มีนะครับ มีอย่างอันนี้ที่ผมใช้เป็นตัวนี้ครับแอรอน skin แอรอนนะครับ คือถ้าเราใช้ skin จากอันนอกอะครับ มันก็จะแบบ ไม่น่าแบบ เข้าใจไหมครับ นี่ Drappy or Box นี่ก็มีเยอะแยะเลยนะครับสำหรับผู้ชายที่เข้ามาดูนะครับ อาจไม่ค่อยดีใจหน่อย เพราะมันมี skin ผู้หญิง unlock เยอะมาก แต่ไม่เป็นไรครับ skin ผู้ชายก็มีเหมือนกัน อย่างเช่นคนแบบติดสายฮานะครับ ก็ใช้แบบนี้ก็ได้มีเยอะเลย เนี่ย อย่างเช่นอันเนี้ยครับ เนี่ย skin ตัวนี้ ก็เนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยมันก็เป็นสายฮาได้เหมือนกันนะครับ ก็ skin มันก็เยอะประมาณนี้ครับ ดูแต่ถ้าสมมติใครแบบซื้อได้จริงๆนะครับ ก็สามารถซื้อแพ็คนั้นได้เลย ผมกำลังหานี่ แบบนี้ก็มีครับ duck เป็นเป็ด ใช่ไหม duck เป็ด ก็ คลิปนี้ก็จะมาสอนประมาณนี้ครับ ตามสัญญาครับที่แบบ บอกไว้ตอนนั้นว่า ผมจะมา cast เกม Minecraft อีกครั้ง นี่ครับ ไอตัวนี้ผมชอบนี่ นี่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  equip ไปเลย แค่นี้เราก็จะแบบนี่ เนี่ยครับ เราก็จะสามารถเปลี่ยน skin ได้นะครับ หลายตัวเลย มันก็จะ อันนี้เป็นของ Minecraft เลยนะครับ ซึ่งผมไม่มีนี่ตังตรงนี้ ผมไม่มี Minecoin นะครับ ผมก็เลยใช้ของฟรีได้นะครับ ซึ่ง ถ้าสมมุติใครแบบเล่นอยากเล่น server แล้วแบบเอ้ยอยากเปลี่ยน skin อะไม่อยากใช้ส skin สตีฟหรือไม่ก็อเล็กซ์อะ ก็นี่ อันนี้เลยครับ skin อื่นๆก็มีนะครับ Minecraft ใส่มาให้ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ เพราะว่าผม cast ตอนช่วง พักอยู่นะครับ หรือผมสอนอีกอย่างหนึ่งครับ เราสามารถแบบตกแต่ง skin ด้วย body style แบบนี้ได้นะครับ ผมก็เคยนี่แบบนี้ อ่าผมจะลองแต่งเป็นตัวของผมนะครับ ในนี้ ขอนี่ size arms size นะครับ นี่ arm ก็สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกัน equip เออ แล้วก็ base ให้เป็นแบบนี้นะครับ เปลี่ยนตัวเป็นสีอะไรก็ได้ ตามใจเราเลย เนี่ยอย่างเช่นผมผมก็ใช้สีตัวอันนี้ เพราะว่าสี เอ๊ะไม่ ประมาณนี้ สำหรับตัวสีผมของจริงในโลก เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ลองใช้อันนี้เลยครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีส้ม มันก็ทำได้เยอะแยะไปหมดเลยแหละครับ สมมุติแบบใครแบบดาวน์โหลด skin จาก ที่ หรือถ้าใครไม่ถนัดแบบผมนะครับ แบบ เนี่ย แบบเนี้ย เออผมผมไม่ต้องใช้ skin ตัวนี้ แบบแบบเนี้ย อุ้ยไม่อยากใช้ skin แบบของ Minecraft อะอยากของแบบดาวน์โหลดมา ก็ช่วงแรกๆมันอาจจะใช้ได้นะครับ แต่ช่วงหลังๆมันใช้ไม่ได้เลยละครับ คือมันจะมองเห็นแค่เราคนเดียวนะครับ คนอื่นจะเห็นเราเป็น skin ตัวสตีฟใช่ไหมนี่ตัวเนี้ย อันนี้อเล็กหรือสตีฟอ้าวอเล็กซ์ไม่ไม่เอา delete confirm เอาใหม่ครับ นี่ ตัวสตีฟอะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปนี่ อันตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เนี่ยครับ skin ตัวนี้ ก็ลบไปเลยนะครับ เราไม่ใช้ นี่ด้วย อันนี้ก็ไม่ใช้เหมือนกัน นี่ คือถ้าสมมติเล่นกับเพื่อนนะครับ ผมแนะนำให้ใช้ skin ของ Minecraft นะครับ เพราะว่าเราจะสามารถเปลี่ยน skin ได้จริงๆด้วย อืม ซึ่งของผมผมเล่นเป็นตัว beta เอ้ย ไม่ใช่ตัว beta ดิ ตัวของอันนี้เลยครับ เนี่ย ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ มันยาวแล้ว นี่เนี่ยดู อืม บ๊ายบายนะครับทุกคน บาย
Boring.